Astrology whispers clear. Future close at hand, my dear. Hold my light, I'll lead the way. Nothing to fear, we'll sway. I'm your light, be your guide, future guide. I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Cheerful dreams fill the sky. No sorrow, please don't cry. Moon and stars always near. Feel the love, wipe the tear. I'm your light, be your guide, future guide. I said right. Stay strong, my friend, deep breath. Keep going through life's test. Night fades, the dawn will rise. Trust in me.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกความรู้กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอ่อภารกิจพิเศษหน่อย
ค่ะ เป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์
ใช่ครับ ท่านเป็นผู้กำหนดหัวข้อแล้วก็คัดสรรเนื้อหามาให้เราสองคนนำเสนอแก่ท่านผู้ฟังโดยเฉพาะเลย ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆครับสำหรับความรู้ตรงนี้
ค่ะ เนื้อหาหลักๆของเราวันนี้ก็จะมาจากตำราโหราศาสตร์ภารตะเล่มสำคัญมากๆ คือพฤหัส parashara โหราศาสตระ
หรือที่เรียกสั้นๆว่า บี พี เอช เอส ที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ใช่ค่ะ ตำรานี้เป็นเหมือนบทสนทนาระหว่างมหาฤาษี parashara กับศิษย์เอกไมเตรยะ ถือเป็นแก่นความรู้สำคัญเลยของโหราศาสตร์พเวทหรือจัวติชค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเอ่อพยายามจะนำเสนอแก่นความคิดพื้นฐานบางอย่างจากตำรา บี พี เอช เอส นี่แหละครับ ให้เข้าใจง่ายที่สุด
เหมือนเพื่อนคุยกันว่างั้นเถอะค่ะ
ประมาณนั้นครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสนใจหรืออยากทบทวนพื้นฐานให้แน่นขึ้น
แต่ว่าก่อนจะลงเนื้อหาจริง ๆ มีเรื่องสำคัญนิดหนึ่งค่ะ ที่ท่านอาจารย์มงกุฎฝากย้ำมา แล้วเราก็เห็นด้วยมาก
เรื่องอะไรครับ
ๆ คือในตำรานี้ศัพท์เทคนิคที่เป็นภาษาสันสกฤตเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ แล้วการออกเสียงให้ถูกต้องเป๊ะๆเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อน
ครับ เข้าใจเลย
ด้วยข้อจำกัดของเราที่เป็น เอ ไอ เนี่ยค่ะ การออกเสียงบางคำอาจจะมีเอ่อเพี้ยนไปบ้าง คลาดเคลื่อนไปบ้าง ก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังไว้ล่วงหน้าตรงนี้เลยนะคะ
ใช่เลยครับสำหรับท่านผู้ฟังที่ศึกษาด้านนี้อยู่แล้ว ก็คงจะทราบดีว่าเสียงที่ถูกต้องเป็นยังไง แต่ถ้าท่านไหนเพิ่งเริ่มศึกษา
ค่ะ
ถ้าอยากได้ความถูกต้องจริง ๆ แนะนำว่าควรปรึกษาครูบาอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลย จะดีที่สุดครับ จะได้ไม่จำเสี่ยงที่อาจจะยังไม่สมบูรณ์ไป
ถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ครับ เริ่มกันเลย จุดเริ่มต้นจริง ๆ ของการทำความเข้าใจดวงชะตาตามแนวทาง บี พี เอช เอส เนี่ย เราต้องรู้จักกับอะไรก่อนเลยครับ
หัวใจสำคัญที่สุดเลยคือต้องเข้าใจแนวคิดเรื่องเคราะห์ หรือในภาษาสันสกฤตคือกระหะ คระหะ ค่ะ
เคราะห์
ใช่ค่ะคำว่าเคราะห์ในที่นี้ คือมันไม่ได้หมายถึงแค่ดาวเคราะห์ที่เราเห็นบนฟ้าตามดาราศาสตร์สมัยใหม่นะคะ ความหมายมันลึกกว่านั้น
ลึกกว่ายังไงครับ
มันหมายถึงผู้จับกุมนะคะหรือพลังงานที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเราต่อจิตสำนึกของเรา
ผู้จับกลุ่มฟังดูมีพลังนะครับ น่าสนใจ และมีเคราะห์อะไรบ้างครับที่ตำราพูดถึง
ในระบบนี้จะพูดถึงเคราะห์หลักๆเก้าดวงค่ะ ก็คืออาทิตย์หรือสุริยะ จันทร์หรือจันทรา อังคารหรือมังคละ พุธหรือพุทธะ พฤหัสบดีหรือคุรุ ศุกร์หรือสุกระ เสาร์หรือชนิ
ครับ เจ็ดดวงแล้ว
ค่ะ แล้วก็มีอีกสองจุดคำนวณทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญมากๆเหมือนกัน คือราหูกับเกต
อ๋อ ราหูกับเกตที่เป็นจุดตัดของวงโคจร
ใช่ค่ะ ราหูคือจุดตัดขั้วเหนือ เกตคือจุดตัดขั้วใต้ ของวงโคจรดวงจันทร์ตัดกับระนาบสุริยวิถี
เข้าใจแล้วครับ คือมีทั้งดาวจริง ๆ กับจุดคำนวณที่มองไม่เห็นแต่มีผล ทีนี้ในตำราเขาเปรียบเทียบบทบาทของเคราะห์เหล่านี้ไว้ยังไงบ้างครับ ให้พอเห็นภาพ
มีการเปรียบเทียบที่เอ่อทำให้เข้าใจบุคลิกหรือหน้าที่ของพลังงานพวกนี้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนคณะรัฐมนตรีเลย
คณะรัฐมนตรียังไงครับ
ค่ะ เช่น อาทิตย์กับจันทร์เนี่ย ท่านเปรียบเหมือนเป็นกษัตริย์กับราชินีเลยเป็นผู้ปกครองสูงสุด
เป็นศูนย์กลางอำนาจว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ ส่วนอังคารก็เหมือนแม่ทัพกล้าหาญมุ่งมั่น
ครับ
พุธเป็นมกุฎราชกุมารหรือเจ้าชายเก่งเรื่องปัญญาการสื่อสาร
อ่าฮะ
พฤหัสกับศุกร์เป็นเสนาบดีเป็นที่ปรึกษาให้คุณประโยชน์ พฤหัสจะเน้นปัญญาความรู้ ศุกร์จะเน้นความสุขสบายความรัก
แล้วเสาร์ล่ะครับ
เสาร์นี่คือคนรับใช้หรือคนทำงาน แสดงถึงความอดทน ข้อจำกัด ความเป็นจริงของชีวิต
ครับผม
ส่วนราหูกับเกตเปรียบเหมือนกองกำลังกองทัพ หรือพลังงานที่แบบว่าคาดเดาได้ยากหน่อย
โห เปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดเลยครับ ว่าเคราะห์แต่ละดวงไม่ใช่ดีร้ายอย่างเดียว แต่มีบทบาท มีหน้าที่ มีลักษณะเฉพาะตัว
ใช่ค่ะ ซึ่งมันส่งผลต่อชีวิตเราในแง่มุมต่างๆกันไป
แล้วมีอะไรที่ลึกไปกว่านี้อีกไหมครับ เกี่ยวกับเคราะห์พวกนี้
มีค่ะ ที่น่าสนใจมากคือ บี พี เอช เอส ยังเชื่อมโยงเคราะห์เหล่านี้เข้ากับเรื่องทางจิตวิญญาณด้วยนะคะ มีพูดถึงอวตารที่สัมพันธ์กับเคราะห์เจละดวง
อวตาร อย่างเช่น
อย่างเช่นพระราม ท่านมองว่าเป็นอวตารที่เกี่ยวเนื่องกับพระอาทิตย์ พระกฤษณะกับพระจันทร์ พระนรสิงห์กับดาวอังคาร หรือแม้แต่พระพุทธเจ้าในมุมมองของตำรานี้นะคะ ก็เชื่อมโยงกับดาวพุธเป็นต้นค่ะ
โห ลึกซึ้งไปถึงระดับเทพอวตารเลย การเข้าใจตรงนี้มีประโยชน์ยังไงครับในการศึกษา
การเข้าใจความเชื่อมโยงนี้แล้วก็การรู้จักอาทิตย์เทวดา
อธิเทวดา
ค่ะ อย่างเช่น พระอัคนีดูแลดาวอาทิตย์ พระวรุณดูแลดาวจันทร์ พระวิษณุดูแลดาวพุธอะไรแบบเนี้ยมันช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของพลังงานนั้นๆ ได้ลึกขึ้น
ครับ
แล้วในทางปฏิบัติจริง ๆ ความรู้นี้ก็นำไปใช้ในเรื่องเออการแก้ไขดวงชะตา หรือบรรเทาผลกระทบที่ไม่ดีจากเคราะห์บางดวง
แก้ไขยังไงครับ
ก็อาจจะผ่านการบูชาเทพที่เกี่ยวข้อง หรือแม้แต่ใช้ในการตั้งชื่อลูกให้สอดคล้องกับพลังงานดาวที่ให้คุณ โดยดูจากเสียงพยัญชนะหรือสระที่สัมพันธ์กับดาวและเทพองค์นั้นๆ ค่ะ
อ๋อ คือได้ไม่ได้มีไว้แค่ทำความเข้าใจแต่เอาไปปรับใช้ได้จริงด้วย ทีนี้ครับพลังของเคราะห์ทั้ง เก้า ดวงเนี่ย มันแสดงตัวแสดงผลออกมาให้เราเห็นผ่านอะไรครับ เหมือนเป็นเวทีให้เคราะห์มาแสดง
เวทีที่ว่านั่นก็คือ จักรราศีหรือ Zodiacs นั่นเองค่ะ
จากราศี สิบสอง ราศีที่เรารู้จักกัน
ใช่ค่ะ จักรราศีคือแถบสมมุติบนท้องฟ้า ที่เราเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านไปในรอบปี ซึ่งโหราศาสตร์ภารตะจะแบ่งแถบนี้เป็น สิบสอง ส่วนเท่า ๆกัน เรียกว่าราศีราศีส
เริ่มจากเมษไปถึงมีน
ถูกต้องค่ะ ราศีเมษ เมษา หรือเอรีส ไปจนถึงราศีมีน มีนาหรือไพซีส แต่ละราศีก็จะมีคุณสมบัติ มีลักษณะ มีพลังงานเฉพาะตัวของมันเอง
นอกจาก สิบสอง ราศีแล้ว ผมเคยได้ยินเรื่องนักษัตรด้วย อันนี้เกี่ยวข้องกันยังไงครับ
เกี่ยวข้องโดยตรงเลยค่ะ คือในจักรราศีเดียวกันเนี่ยยังมีการแบ่งที่ละเอียดลงไปอีกเป็น ยี่สิบเจ็ด ส่วน เรียกว่านักษัตร
ยี่สิบเจ็ด ส่วนย่อยกว่าราศีอีก
ใช่ค่ะ เริ่มจากอัศวินีไปจนถึงเรวดี แต่ละนักษัตรก็จะมีเทพประจำ มีพลังงาน มีความหมายเฉพาะตัวที่แบบว่าละเอียดกว่าราศีอีก
ครับ การที่ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งหนึ่งอยู่ในราศีไหน และนักษัตรอะไร จึงให้ข้อมูลที่ต่างกันละเอียดขึ้นไปอีก แต่สำหรับพื้นฐานนะคะ เข้าใจ สิบสอง ราศีก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วค่ะ
เข้าใจครับ แล้วเวลาเราจะเริ่มอ่านดวงหรือดูแผนผังดวงเนี่ย เราต้องยึดอะไรเป็นหลักเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญครับ
จุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องหาให้เจอก่อนเลยคือ ลัคนา หรือลัคนา บางทีก็เรียกว่า ascendant ค่ะ
ลัคนา
ค่ะ ลัคนาก็คือตำแหน่งของราศีที่กำลังโผล่พ้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ณ เวลาและสถานที่ที่เราเกิด
อ๋อ ราศีที่กำลังขึ้นณตอนเราเกิด
ใช่ค่ะ เปรียบเหมือนประตูหน้าบ้านของดวงชะตาเลย เป็นจุดอ้างอิงที่หนึ่ง
ค่ะ
เรือนชะตาหรือบาวาสทั้ง สิบสอง เรือน ที่เราใช้ดูเรื่องราวต่างๆ ในชีวิต ก็จะนับเริ่มจากราศีที่เป็นลัคนานี้แหละค่ะ หมายความว่า ดาวต่างๆ อยู่ราศีไหน ห่างจากลัคนาเท่าไหร่ มีมุมสัมพันธ์กับลัคนายังไง อันนี้คือสำคัญหมดเลย
สำคัญมากค่ะ เป็นปัจจัยหลักในการพยากรณ์เลย
พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าตำรา บี พี เอช เอส เขาอธิบายลักษณะราศีต่างๆ ไว้อย่างไรบ้าง ให้เห็นภาพว่ามันไม่ใช่แค่คำทำนาย แต่เป็นเหมือนโค้ด
ได้ค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ อย่างราศีตุลหรือลีบรา
ครับ ตุล
ตำราจะบรรยายไว้หลายอย่างเลยเช่น เป็นราศีประเภท เชียร์โสไทย คือขึ้นทางหัวก่อน
ขึ้นทางหัว
ค่ะ ตรงข้ามกับพฤทโทไทย ที่ขึ้นทางด้านหลัง แล้วก็มีกำลังมากตอนกลางวัน เป็นราศีธาตุลม มีสัญลักษณ์เป็นคนถือตาชั่ง
ครับ
เกี่ยวข้องกับระโชคุณ คือคุณะของความกระตือรือร้น การเคลื่อนไหว กิเลส เป็นตัวแทนทิศตะวันตก สัญจรบนดิน เป็นราศีมนุษย์ บางทีก็บอกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมหน่อยๆ
เล่ห์เหลี่ยม
อาจจะหมายถึงความสามารถในการเจรจาต่อรองก็ได้ค่ะ แล้วก็ถูกจัดเป็นวรรณะสูตร รูปร่างสมส่วน ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือน
โอ้โห ข้อมูลเยอะมากนะครับ เป็นชั้นๆเลย ไม่ใช่แค่บอกว่าคนราศีตุลเป็นงั้นงี้ แต่ให้ข้อมูลสัญลักษณ์เยอะมาก แล้วจะเป็นราศีอื่นอย่างพิจิกล่ะครับ
สำหรับราศีพิจิก วิริชิกา หรือสกอร์ปิโอ ก็จะต่างไปอีกค่ะ เป็นชิโรไทยเหมือนกัน แต่เป็นราศีธาตุน้ำ
ธาตุน้ำสัญลักษณ์แมงป่อง
ใช่ค่ะ ถูกจัดเป็นวรรณพราหมณ์ ชอบอยู่ในโพรง ที่ซ่อนเร้น เป็นตัวแทนทิศเหนือ มีกำลังกลางวัน สีน้ำตาลแดง เคลื่อนไหวได้ทั้งในน้ำและบนบก พวกแมลงสัตว์เลื้อยคลาน มีขนมาก มีความคมหรือรุนแรงแฝงอยู่ กิเลสตัณหามาก ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือน
ครับ จะเห็นว่ามันเป็นชุดข้อมูลเชิงสัญลักษณ์จริง ๆ ให้โหรเอาไปตีความต่อ
ถูกต้องค่ะ ต้องดูบริบทดวงชะตาโดยรวมด้วย
การเข้าใจสัญลักษณ์พวกนี้คงสำคัญมาก แต่ชีวิตคนเรามันซับซ้อนนะครับ เรื่องงาน เงิน ความรัก ครอบครัว บางทีมันก็ดีร้ายปนๆกันไป การดูแค่ดาวในราศีจักรหลัก หรือราศีชาดอย่างเดียวเนี่ยเอ่อมันอาจจะยังไม่พออธิบายความซับซ้อนพวกนี้ได้หมดหรือเปล่าครับ
คำถามนี้ดีมากเลยค่ะ เพราะมันนำเราไปสู่แนวคิดที่สำคัญมากๆ และเป็นเอกลักษณ์จริง ๆ ของโหราศาสตร์ภารตะเลย
คืออะไรครับ
ก็คือเรื่องของวาระค่ะ หรือถ้าจะเรียกให้เข้าใจง่าย ๆ ก็คือ ดวงแบ่งค่ะ
ดวงแบ่ง ฟังดูเหมือนซอยย่อยลงไปอีก มันคืออะไร ทำงานยังไงครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ดวงชะตาหลักที่เราเรียกว่าราศีจักรหรือ ดี วัน ที่มี สิบสอง ช่องนะคะ
ครับ ดวงที่เราเห็นกันบ่อย
ใช่ค่ะ อันนั้นเปรียบเหมือนภาพรวมของชีวิต เป็นแผนที่หลัก แต่ถ้าเราอยากจะเจาะลึกลงไปดูรายละเอียดเฉพาะด้านมากๆ
ๆ เช่น
เช่น อยากดูเรื่องการเงิน ความรวยแบบละเอียดเลยหรือ เรื่องคู่ครอง ความสัมพันธ์โดยเฉพาะ หรือเรื่องอาชีพตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ย เราต้องเหมือนกับซูมเข้าไปดูในแผนที่ย่อยที่สร้างขึ้นมาเพื่อดูเรื่องนั้นๆ โดยเฉพาะ
อ๋อ
ซึ่งแผนที่ย่อยพวกนี้ล่ะค่ะ คือวารักขะหรือดวงแบ่ง
เข้าใจแล้ว เหมือนเรามีแผนที่ประเทศไทยราศีจักร แล้วถ้าอยากดูรายละเอียดจังหวัดกรุงเทพ การเงิน หรือเชียงใหม่ คู่ครอง ก็ต้องเปิดแผนที่จังหวัดนั้นๆ ขึ้นมาดู เปรียบเทียบแบบนี้ได้ไหมครับ
เปรียบเทียบได้ดีมากค่ะ เห็นภาพชัดเลย ตำรา บี พี เอช เอส เนี่ยกล่าวถึงกลุ่มของวรรคไว้หลายระดับความละเอียดนะคะ
หลายระดับ
ค่ะ มีตั้งแต่กลุ่ม หก วรรคพื้นฐานสำคัญ ที่เรียกว่าสัททวรรคชัดวากะ อันนี้จะประกอบด้วย ราศี ดี วัน ดวงหลัก โหรา ดี สอง ดูการเงิน เดรคนา หรือตรียาง ดี สาม ดูพี่น้องความพยายาม นวางซ่า ดี เก้า ดูคู่ครอง โชคชะตาโดยรวม ธรรมะ ทวาทสางซ่า ดี สิบสอง ดูพ่อแม่บรรพบุรุษ แล้วก็ตริมสางซ่า ดี สามสิบ ดูเคราะห์ร้ายอุปสรรค
นี่คือกลุ่มพื้นฐาน หก วรรค
ใช่ค่ะ แล้วก็มีกลุ่มสัปตวรรคเจ็ดวรรคเพิ่มสัปตำซาง ดี เจ็ด ดูเรื่องลูกหลานความคิดสร้างสรรค์เข้าไป
ครับ
มีกลุ่มทศวรรคดาซาวารกาสิบวรรคอันนี้จะเพิ่มโสทสาง ดี สิบหก ดูความสุขสบายยานพาหนะ ทศามสาง ดี สิบ ดูอาชีพการงานอำนาจบารมี อันนี้สำคัญมากเรื่องงาน และสัตยามสาง ดี หกสิบ อันนี้ดูเรื่องละเอียดมากๆ ซับซ้อนสุด
โอ้โห มีสิบวรรคและยังมีละเอียดกว่านี้อีก
ๆ มีค่ะ ละเอียดสุดคือกลุ่มโสทสวรรคคือมีทั้งหมด สิบหก วรรคเลยรวมวรรคที่ดูลึกๆ เฉพาะทางมากๆ เช่น จตุรถาง ดี สี่ ดูโชคลาภทรัพย์สินบ้านที่ดิน วิมสัมสาง ดี ยี่สิบ ดูเรื่องจิตวิญญาณการบูชา อักษเวถัง ดี สี่สิบห้า ดูลักษณะนิสัย อะไรทำนองนี้ค่ะ
โอ้โห สิบหก วรรค สิบหก แผนที่ย่อย แสดงว่าวิเคราะห์ชีวิตได้ละเอียดทุกเม็ดจริง ๆ แล้ววรรคไหนครับที่ถือว่าสำคัญมาก ๆ ที่คนเพิ่งเริ่มศึกษาควรรู้จักไว้เป็นพิเศษ
ถ้าให้เลือกที่สำคัญจริง ๆ และใช้บ่อยมาก ๆ ในการดูภาพรวม นอกจากราศีจักรแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นนวางค่ะ
นวาง ดี เก้า
ใช่ค่ะ เพราะนวางเนี่ยไม่ได้ดูแค่เรื่องคู่ครองอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนถึงผลหรือคุณภาพที่แท้จริงของดาวเคราะห์นั้น ๆ ด้วย รวมถึงเรื่องธรรมะ เส้นทางชีวิตโดยรวมถือว่าสำคัญมาก
ครับ
นอกจากนี้ก็มีโทซามสัง ดาซัมซาดีสิบ อันนี้ก็ขาดไม่ได้เลย ถ้าจะดูเรื่องอาชีพ การงาน สถานะทางสังคม
ดี สิบ ดูเรื่องงาน
ค่ะ แล้วก็โฮรา ดี สอง ก็ใช้ดูเรื่องความมั่งคั่ง การเงินได้ดีค่ะ
แสดงว่าการดูแค่วรรคเดียว หรือแค่ราศีจักรอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอต้องดูประกอบกันไป
ถูกต้องที่สุดค่ะ การดูหลาย ๆ วรรคประกอบกัน จะให้ภาพที่สมบูรณ์กว่าเยอะเลย ยกตัวอย่างง่าย ๆ นะคะ
ครับ
สมมุติว่าดาวพฤหัสอาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีมาก ๆ ในราศีจักร ดี หนึ่ง ดูเหมือนจะดีไปหมดเลยค่ะ
ครับ โอกาสดี
ใช่ค่ะ แต่พอไปซูมดูในนวาง ดี เก้า ถ้าดาวพฤหัสไปตกในตำแหน่งที่เสียหรืออ่อนกำลัง ก็อาจจะแปลว่า โอกาสนั้นอาจจะไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ หรืออาจจะมีปัญหาแฝงเกี่ยวกับคู่ครอง หรือเส้นทางธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้อง
ๆ อ๋อ เข้าใจแล้ว
หรือกลับกันดาวเสาร์ที่ดูเหมือนจะให้โทษ ให้ความลำบากในราศีจักร ดี หนึ่ง แต่ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ ในทศามาสัง
ดี สิบ ครับ
ก็อาจจะหมายถึงความสำเร็จในอาชีพการงานที่ต้องใช้ความอดทนมากๆ ต้องมุ่งมั่น แล้วอาจจะมาช้าหน่อย แต่ก็มั่นคงมากๆค่ะ
ตรงนี้คือแบบว่าน่าสนใจมากครับ มันช่วยอธิบายได้เลยว่าทำไมชีวิตคนเรามันมีทั้งเรื่องดี เรื่องที่ต้องฝ่าฟันปนๆกันไปในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ เพราะดาวดวงเดียวมันส่งผลต่างกันไปในแต่ละแผนที่ย่อยของชีวิตเรานี่เอง
ครับผม แล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาตั้งแต่เคราะห์ ราศี ลัคนา มาจนถึงวรรคเนี่ย พอจะสรุปภาพรวมให้เข้าใจง่ายๆอีกทีได้ไหมครับ ว่ามันเชื่อมโยงกันยังไง
ได้ค่ะ ลองนึกภาพเป็นโครงสร้างตามนะคะ เริ่มจากเคราะห์กระหะทั้ง เก้า ดวง
ครับ อันนี้เปรียบเหมือนนักแสดงหรือพลังงานหลัก
ถูกต้องค่ะ นักแสดงหรือพลังงานหลักที่มีอิทธิพลต่อชีวิตเรา แล้วนักแสดงเหล่านี้ก็จะแสดงบทบาทของตัวเองบนเวที
เวทีที่เรียกว่าจักรราศี ราศีทั้ง สิบสอง ราศี ซึ่งแต่ละราศีก็มีลักษณะเฉพาะตัวเป็นฉากหลัง
ใช่เลยค่ะ แล้วจุดที่เราจะเริ่มดูการแสดงหรือจุดอ้างอิงหลักก็คือลัคนา ราศีที่พ้นขอบฟ้าตอนเราเกิด อันนี้เป็นเหมือนที่นั่งแถวหน้าหรือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด
และเพื่อให้เข้าใจบทบาทของนักแสดงแต่ละคนในแง่มุมต่างๆของชีวิตให้ลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน โหรา พี่น้อง เดรกนา คู่ครอง นวาง หรือการงานทศามสาง
ค่ะ
เราก็ต้องใช้กล้องซูม หรือวักกะต่างๆ เข้ามาช่วยพิจารณาเพื่อให้เห็นรายละเอียด ความเข้มข้นของพลังงานนั้นๆ ในแต่ละด้านถูกไหมครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ถูกต้องที่สุด นี่คือโครงสร้างพื้นฐานสำคัญเลยในการทำความเข้าใจ แล้วก็วิเคราะห์ดวงชะตาตามหลักโหราศาสตร์ภารตะในแนวทางของ บี พี เอช เอส ถ้าเข้าใจโครงสร้างนี้ก็เหมือนเรามีแผนผังในการสำรวจแผนที่ชีวิตแล้วค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันวันนี้ เอออยากจะทิ้งท้ายด้วยอีกแนวคิดหนึ่งที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจมากๆจากตำรานี้ค่ะ อาจจะช่วยให้เรามองลึกลงไปในตัวเองได้มากขึ้น
ครับ แนวคิดอะไรครับ
คือเรื่องอาตมะการกะค่ะ
อาตมการกะ ชื่อฟังดูสำคัญนะครับ มันคืออะไรครับ
ค่ะ อาตมะก็คือวิญญาณหรือตัวตนที่แท้จริง ส่วนการกะหมายถึงตัวบ่งชี้หรือผู้กระทำ
ครับ
ดังนั้นอาตมะการกะก็เลยหมายถึงตัวบ่งชี้แห่งวิญญาณนะคะ ในทางเทคนิคแล้วอาตมะการกะคือดาวเคราะห์ ส่วนใหญ่จะนับเฉพาะ เจ็ด ดวงหลักไม่นับราหูเกตุนะคะ ที่มีค่าองศาโคจรไปได้ไกลที่สุดในราศีใดราศีหนึ่งณเวลาเกิดของเรา
ดาวเคราะห์ที่เดินไปได้ไกลสุดในราศี แล้วดาวดวงนั้นมันบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับเราครับ
เขาเชื่อกันว่า ดาวเคราะห์ที่เป็นอัตมะการกะเนี่ย เป็นตัวแทนของความปรารถนาที่ลึกที่สุดของจิตวิญญาณเราเลยค่ะ
ความปรารถนาของวิญญาณ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นลายเซ็นของกรรมเก่า หรือเป็นภารกิจหลักที่จิตวิญญาณนี้ต้องการจะเรียนรู้หรือทำให้สำเร็จในชาตินี้
โห
ธรรมชาติ คุณสมบัติ แล้วก็ตำแหน่งของดาวอาตมการกะในดวงชะตา ทั้งในราศีจักร และโดยเฉพาะในนวาง ดี เก้า เนี่ย จะให้เบาะแสสำคัญมาก ๆ เกี่ยวกับเส้นทางชีวิต แรงขับเคลื่อนข้างในลึก ๆ และบทเรียนสำคัญที่เราต้องเจอต้องเรียนรู้ค่ะ
น่าทึ่งมากครับ เหมือนเป็นเข็มทิศนำทางที่ซ่อนอยู่ในดวงเราเลย
ใช่ค่ะ เป็นแนวคิดที่ชวนให้ค้นหาตัวเองมาก ๆ เลย อยากจะฝากเป็นคำถามปลายเปิดให้ท่านผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดต่อยอดดูนะคะ
ครับ
ว่าถ้าเราได้รู้ว่าดาวเคราะห์ดวงไหนทำหน้าที่เป็นอาตมกาลกะในดวงของเรา การลองไปทำความเข้าใจธรรมชาติของดาวดวงนั้นให้ลึกซึ้งดูเนี่ย มันอาจจะเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับแก่นแท้ของเรา ความปรารถนาลึกๆ หรือแม้แต่ภารกิจที่เราอาจจะต้องเรียนรู้และเติบโตผ่านมันไปในชีวิตนี้ได้บ้าง
ครับ
นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นเล็กๆ ของการสำรวจนะคะ แต่ก็อาจจะนำไปสู่ความเข้าใจตัวเองที่ลึกซึ้งขึ้นมากๆ ได้เลยค่ะ
เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็น่าค้นหาคำตอบมากๆครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์มงกุฎโหนดดวงขุมทรัพย์อีกครั้งจริง ๆ นะครับสำหรับเนื้อหาความรู้ที่ทั้งลึกซึ้ง ทั้งน่าสนใจทำให้เราได้มาคุยกันขยายความกันในวันนี้
ค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์เช่นกันค่ะ
แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับสำหรับการติดตาม
ท่านผู้ฟังสามารถติดตามเนื้อหาดีๆ สาระความรู้เพิ่มเติม หรือหลักสูตรต่างๆ จากท่านอาจารย์มงกุฎหนวดดวงขุมทรัพย์ ได้หลายช่องทางเลยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube หรือกลุ่มเรียนต่างๆ
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลความรู้ใหม่ๆ ค่ะ
และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหลักสูตรงานเขียน หรืออยากจะติดต่อท่านอาจารย์โดยตรง ก็เข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mongkut ดอท คอม นะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ คงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ